เดียวที่คุณพูดมาก็รวมหมดเลยโอเคครับเชิญครับ
งั้นผมไม่พูดได้ไหมคุณจะได้รวมเลย โอเค วันนี้ก็คือผมทำงานมาสามปีก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ผมมีความสุขมากที่สุดนะเพราะว่าได้เห็นแบบอ่าช่างทุกคน มาร่วมสนุกด้วยกันคือปลดปลดล็อกอะว่าก็คือ เราไม่มีอะไรคือเรามาหาความสุขอย่างเดียว
ใครไปล็อกอะไรคุณใครไปล็อกอะไรคุณ
เออ
นี่มาต่างแผนกจะมาอะไร
เอองานไม่หาหาแต่เรื่องนะเอามาแดง
มามาก็ดีแล้ว
โอเคถือวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ผมทำงานมาสามปีแต่วันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขมากที่สุดแล้วกัน โอเคเจ็บน้อยเจ็บมากเจ็บเจ็บช่างหัวเรา
สุดยอดนะคำนี้แหละผมอยากฟังขอบคุณครับ ฟังหนึ่งบทเพลงครับครับวิศวะหนุ่ย เอา เอาแบบล็อกล็อก
เดียวไอ้น้องคืนนี้มีดอกก็ดูตา อ๋อมือสลัวสลัวรู้ตัวว่าต้องร้องไห้ไม่อยากให้ใครไปเห็นน้ำตา อยากเมาไม่พักรถไม่ขับจากแท็กซี่ หัวใจพี่ต้องทำพัง พังจะไม่เป็นตาพี่เดิน ไม่เป็นใจ ราชาราชาโอ๊กหักหัวใจที่รักสลาย ไม่มีวันนี้ ไม่มีใจมีแต่ใจชื่อว่าสุลา ชงไอ้น้อง วันนี้ไม่หมดไม่มีเลิกลา คนมีแต่พอ แล้วก็ดีกว่าคำสั่งราชารับมาอีกแล้ว ไม่รู้เป็นตุ๊ดครับ เดียวไอ้น้องคืนนี้พี่จอดโต๊ะตุลาไง ของผมสลัวสลัวรู้ตัวว่าต้องร้องไห้ไม่อยากให้ใครเห็นน้ำตา อยากเมาให้พอ ก็เลยได้จับขับแท็กซี่มา หัวใจพี่โดนหักหักอกหักเสียไปเป็นทาง ไป กระจา เป็นราชาราชาโอภาแห่งอาณาจักรสุราสลาย ไม่มีไม่สีไม่มีใจมีแต่เพื่อนใจชื่อว่าสุรา เล็กทุ่งไอ้ทองคืนนี้ที่ก็ไม่มีเลิกลา ก็คนมันมีแต่พอ ก็แบงก็ฮอดีกว่าคำสั่งราชายกมาอีกมา
อีกบ้านอีกบ้าน
ยาวไป คืนนี้ที่เป็นราชาราชาโอภาแห่งอาณาจักรสุราสลาย ไม่มีไม่สีไม่มีเองได้มีแต่เพื่อใจชื่อว่าสุรา รีบชมไอ้น้อง คืนนี้ก็ไม่มีเลิกลา ก็คนมันมีแต่พอก็แบกก็ดีกว่าคำสั่งราชายกมาอีกมา
ก้ม
อีกมา
อีกก้ม
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วม